มื้อนี้เรามาเจอกับ แมักfc เนาะมื้อนี้เราสิมาจัดทีมเนาะมึงเนาะสังเกตเบิ่งทีมเราเนาะว่าซั่นเป็นทีมที่แบบว่าอยากได้เรอัลมาดริดแรงเนาะแต่ว่าตำแหน่งมันบ่ถือเลยจัดลงเลยเนาะมื้อนี้เรามาเจอกันกับบาร์เซโลนาเนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยเนาะนี่เป็นแมตช์ออนไลน์เนาะทุกคนเนาะต้องบอกว่าจัดทีมนี้แบ็กก็เป็นโรดริโก้ว่าซั่น <laughs> โอ้โหให้โรดริโก้เนาะเล่นแบ็กเนาะเพราะว่าเฮามีเรอัลมาดริดบ่ทันครบเนาะโอ เค
Well, good evening to you and uh, welcome.
เป็นทาง ฝั่งของเอฟ ซี บาร์เซโลนาเนาะเจอกับ
Most perfect evening for a game of football.
ทางฝั่งของเร อัลมาดริด
Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
<coughs> เอาละทีมครับเอ็มบัปเป้ปัดก่อนเลย
Why wouldn't they?
เทีย โก
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
เบนเซม่า ไปแล้วเบนเซม่าโอ้โหผ่านเทียโก ว่ะ
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town,
เอามาคาแรฟอร์ด หายไปที่เอ็มบัปเป้
uh, the buses.
โอ้เอ็มบัปเป้ไล่มาจะมานี่เอ็มบัปเป้ลุดเอ็มบัปเป้ยิงโอ้โหเกือบบาซัดลูกนี่
Save, real class.
โอ้โหเกือบเขานำก่อนแล้ว
Really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
ไปอ่ะเทียโกเป็นคนเตะมุมมาเทียโกเปิดมามาคาแต่พอตะโคกแต่ว่าพลาดยังอยู่อยู่ซ้ำตรงนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ว่าซั่นจากมาคัสแรชฟอร์ดโอ้โหยิงเนี่ย
Just
โอ้สี่นาทีเท่านั้นว่าซั่น
an extremely talented
โอ้โหลูกนี้
looks vital
เอาละเราต้องเอาคืนว่าซั่น
does all that.
ไปมาฟันได้ขึ้นเกมทางด้านขวาว่าซั่นตอนนี้
Expect this, that's for sure.
อื้อหือจ่ายติด
Can they do now?
เอ้ายังปั๊มได้อยู่ว่าซั่นลูกนี้โอ้โหเสียไว้ดีเว้ยเอาละฮะเทียโกจ่ายมาติดเบนเซม่าเบนเซม่าไล่มาเอาละฮะโทนี่โคสโทนี่โคสบาใจโทนี่โคส
It's been one straight back.
อือ หือโทนี่โคสยังไงอยู่เอ้าโทนี่โคสไหลมาหลุดแล้วมาดิโนลีอัสลีอัสลีอัสหลุดลีอัสเย้เรียบร้อยโอ้โหสิบเอ็ดนาทีเท่านั้นว่าซั่นตีเสมออะไรแล้วโอ้โหจากมาดิโนลีอัส
Thinking about
เอาแล้วเฮากลับมาอยู่ในเกมแล้วว่าซั่น
training ground because it
หนึ่งประตูต่อหนึ่งว่าซั่นโอ้โหหลุดดูนี่
they really commit forward in numbers too.
อื ม
It's all very well drilled.
เอาแล้วตอนนี้สกอร์เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนาะ
Certainly made things interesting. Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
ฟานได้
Yeah, there's the old cliche about how teams can
เบล โอ้ โหเบลใจติด
lose focus after scoring, but you still have to take your chances.
เทียโกต อนนี้บาซ่าแบ็คแฮมบอพานโมริสไล่มาเบนเซม่าเบนเซม่าไหลมาที่โทนี่โคสโทนี่โคสเปิดเข้ามามาที่โรนิอายิงโอ้โหติดเซฟโอ้โหยาโนบักซ้ำตรงนี้โอ้โหโอ้โอกาสจอจอสองเถื่อติดเซฟเบอร์สอง
Simply didn't do anything wrong.
โอ้โห
He was thwarted by brilliance.
เอาอะไรโมริส วางเข้าไปเลยโมริสเปิดเข้ามาโอ้โหตีตะปังของเดดิกเอาจ่ายบฟานมาโรดิโกจ่ายติดอีกโอ้โหเป็นบาซ่าที่สวนประสานมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เจอฟานไล เอาละฮะอาซาไล่มา
And here's
เอาละฮะเบนเซม่าเบนเซม่ายิงโอ้โหโมซือโกเฮ้ยโอ้โหลูกดีแต่สิหลายดีว่าซั่นโอ้โหยิงโมซือโกโอบักออกมาไกลเนาะมื้อนี้เนาะเอาละฮะยานโนบักเปิดมาอ้าวเบลเก็บไล่ เบล
And it's played forward.
ไล่มาบาดิโนดิอัสไล่มาที่คารินเบนเซม่าเบนเซม่าจับดูซ้ายโอ้โหติดเซฟอีกแล้วว่าซั่นโอ้โหยานโนบัก
Very sporting here to acknowledge the quality of the save.
ต้องบอกว่าเหนียวดีมือนี้ว่าซั่น
A lovely little footballing moment.
เอาละ โมริสเปิดเข้าไปโมริสเปิดเข้ามาบาดิโนดิอัสได้โคกแต่ว่าเบนเซม่ายิงติดเซฟอีกโอ้
And he's there to make a great save.
เฮ้ย
He's very lucky to recover that, and he shouldn't have put himself in that position in the first place.
โอ้บักโคตรเหนียวเลย เว้ย เอาละตอนนี้บาซ่าบ่สนใจซาเน่โอ้โหผ่านมาสองเลยซาเน่ไหลมาจากนี้ติดโรดิ
Needed to be better than that, and he knows it.
โก้โอ้โหโรดิ โก้ เฮ็ดบ้านออกเสยว่าซั่นถูกมาซาเน่ไขว่มาเทียโกเอาละฮะ
Sané.
ซาเน่ซาเน่โอ้ซาเน่โอ้โหยังไหลอยู่ซาเน่เอาละฮะซาเน่ไหลมาตีทางฝั่งของโมริสโมริสดีดยาวมาที่มาริโนดิอัส
Scorer already in the game.
ดิอัสโอ้โหบ่ผ่านฟานได้ปะฟานได้ไหลมาเอาละฮะตอนนี้บาซ่าเริ่มบุกแล้วมาจากไหนวะซั่น
Goes for it!
ยิงเลยโอ้โหเกือบไปกันว่าซั่นลูกนี้
Time
ลักไก่ว่าซั่นลูกลักไก่ไหทองคำยิงสั้นดีกว่าเว้ยเอาละฮะเบอร์จิลฟานได้
Modric.
ลูก้าโมเลตโมเลตเปิดยาวมาที่เบนเซม่าโอ้โหเจอฟานได
Van Dijk
เอาละฟานไดบ้าง ออกมา
to get it forward quickly.
มาลาโดน่า
No, that's not the ball he wanted.
โทนี่โคสอื้อหือเจอซาเน่ลักได้จ่ายมาโอ้โหเขามือทางฝั่งของอาเรโอล่ะอาเรโอล่ะให้มาที่ฟานไดประสัน
Brahim Diaz.
เอาละฮะ เบล
Bale.
ไหลเขาในมาลูกาโมริสโมริสซาโอ้โหเจอแบ็คแฮมแบ็คแฮมแบ็คแฮมโจดมาเอ็มบัปเป้รุดแล้วเอ็มบัปเป้ว่าจะจะเอ็มบัปเป้ยิงโอ้โหติดอาเรโอล่ะบานมาอยู่ที่โรดิโกโรดิโกโอ้โหจ่ายมาตรงนี้บ่ผ่านซาเน่ซาเน่โอ้โหซาเน่สินี้แต่ว่าบ่ผ่านโทนี่โคสโอ้โหจบครึ่งแรก
Well, it has been
เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเป็นทางฝั่งของบาซ่าเนาะนำก่อนจาก
scoreline suggests decent to watch.
การยิงของมาคัสแรชฟอร์ดแต่ก็เรอัลมาดริดมาตีเสมอเนาะจากการยิงของ
For us neutral, this is fantastic.
มาเร โนดิอาสเนาะ
If you're a fan from either side, it's unpleasant, and as for the managers,
เอาละฮะ โทนี่ ครอส โอ้เหลือมเกมมาบุกได้ว่า ซั่น
check your heart rate.
อือหือจ่ายนี่เอ้าแต่ว่ายังได้ฟาวอยู่ เอาละฮะ ลูกาโมเลส โมเลสไหลมาเบลตอกส้น แต่ว่าบ่ผ่านเชียโก เอาละฮะ บาลาโนนา บาลาโนนาสาดยาวมาที่เอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้ เอ้า เอาเอ็มปาเป้หลุด เอ็มปาเป้ว่าจะได้เอ็มปาเป้ยิง โอ้โห เกือบไปว่าซั่น ติดทางฝั่งของอเลโอล่า
Tested the keeper.
โอ้โห โกที่ยืมมาจาก จักมันยืมมันซื้อเว้ย บ่จื้อกันเว้ย
He just wasn't
เอาละฮะ เชียโกเป็นคนเปิดเตะมุมมา เข้ามืออเลโอล่า
That's the keeper.
เอาละฮะ ตอนนี้ยังเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อ โอ้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อุ้ย เอาละเบลเก็บบานได้ เบลไล่มา มาริโนดิอาส มาริโนดิอาสไหลมาเบนเซม่ายิงตรงนี้ โอ้โห ติดเซฟว่าซั่น เกือบไปว่าซั่นตรงนี้
Well, as test goalkeeper,
เกือบแล้ว
just received
เอาละฮะ ลูกาโมเลส โมเลสเปิดยาวมาเบนเซม่ามงไปเลย มาเลย เอ้าส้นเสา เบลซ้ำ ว้ายเป็นยังแนวนี้เด้เนาะ อุ้ย
Really good defending.
เอาละฮะ บาซ่าสวน เอ้า โอ้โห ขวยสวนมาลูกนี้สวยดีภาษาเอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้ อื้อหือ บ่ผ่านนาโซ นาโซให้มา อาซา อื้อหือ อาซาเล่นลูกนี้ โรเลโก โรดิโก เอาละฮะ เอาโรดิโกมาลินแบ็กบาสัน โรดิโกไปผู้เดียว โรดิโกเปิดได้ แต่ว่าบ่ไปฮอดไซบาสัน เอาละฮะ บาซ่าสวนขึ้นบาสัน มาลาโลนา มาลาโลนาจ่ายเขาในมาที่เอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้ไล่อยู่ว่าซั่น เอ็มปาเป้ว่าจังได เอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้ลากจี้เขาให้เอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้จังหวะนี้ เอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้ยิง โอ้โห ติดบล็อก โทนี่โครส เอาเลยฮะ เรอัลมาดริดสวนขึ้นนะว่าซั่น ให้มาที่เบลว่าซั่น เบลไหลมาที่มาริโนดิอาส อื้อหือ มาริโนดิอาสเสียบาน บาซ่าสวนอีกโหต้องบอกว่าเกมตัวนี้บ่ให้หายใจ แต่ว่าเอ็มบัปเป้ก็เสียบานขึ้นมาซั่น โทนี่โครส เอาละฮะ อาซา อาซา โอ้โห อาซาใจติดอีก มาโลนาไหลมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ก็เสียบานอีก โอ้โห เกมตอนนี้ต้องบอกว่า เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาซั่น แต่ว่าตอนนี้บ่สนใจไผว่าซั่น เบนเซม่าไหลมา โทนี่โครส โทนี่โครสไหลมาทางฝั่งของเบนเซม่า แต่ว่าบ่ทันเดลิกฮอดก่อนว่าซั่น โอบัก โอบักบางยาวขึ้นมา บ่ผ่านนาโซอีกแล้ว อาซาไหลมา เบนเซม่า โอ้โห ล้ำหน้าบ่ลูกนี่ เฮ้ย ล้ำหน้าได้จังไดวะ โอ้บ่น่าเชื่อเว้ย ล้ำหน้าเชื่อเว้ย เอาละฮะ โอบัก ไล่มา ฟานได จ่ายเข้าในมา เชียโก มาคัดแรฟฟอร์ด อ้าว ไล่ออกมาทางนั้น แตะจังหวะนี้บ่ผ่าน เอาละฮะ มาริโน ดิอาสโอ้โหโอริอานี่บัดนี้ จ่ายเข้ามา เอาละฮะโมริสสาดยาวขึ้นหน้ามาเลยเบนเซม่า มาริโน ดิอาส ดิอาสโอ้โหดิอาสหนีมาเอาละฮะดิอาสไปเองดิอาสบ่สนใจว่าซั่นดิอาส ดิอาสยังไงอยู่ดิอาสเปิดมาเบนเซม่าโอ้โห ติดบล็อกบาลูกนี่ เอาละฮะตอนนี้เวลาก็ใกล้สิเบิดแล้วทุกคน มาเบิ่งว่าสิเสมอหรือสิไปไสว่าซั่น บ้านแกงยาวมาที่ทางฝั่งของซาเน่ซาเน่ไหลมาบาลาโลนาบาลาโลนาบ่ผ่านโรดิสโกเอาละฮะอาซา อาซาลีดมาโอ้โหเลลิก
That's it now, but there may be one
ตอนนี้เวลาใกล้สิเบิดแล้วโรดิโกเตะทีมเลยว่าซั่น อื้อหือจบเกมเนาะเป็นทางฝั่ง ของบาร์เซโลนาเนาะกับเรอัลมาดริดเสมอกันไปเนาะหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนาะทุกคน โอ้โหกับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย